ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตสั่งเร่งหาข้อสรุปการใช้แอปพลิเคชันในการเข้าออกจังหวัดเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชน นายภัคพงศ์ ทวิพัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเปิดเผยหลังการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดภูเก็ตครั้งที่ 37/2563 ว่าในวันนี้ที่ประชุมได้มีการหารือในเรื่องของการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่จะเดินทางเข้ามายังจังหวัดภูเก็ตหลังจากที่ทางรัฐบาลมีมาตรการผ่อนปลนให้ประชาชนเข้าออกจังหวัดได้โดยผู้ที่จะเดินทางเข้าจังหวัดภูเก็ตต้องมีการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันต่างๆได้แก่แอปพลิเคชันหมอชนะกับแอปพลิเคชันไทยชนะและภูเก็ตสมาร์ทโปลิสส่วนประชาชนที่ไม่ได้ลงทะเบียนก็สามารถมาดำเนินการบริเวณหน้าด่านตรวจได้ซึ่งทำให้เกิดความล่าช้าและเกิดปัญหารถติดเป็นอย่างมากยิ่งในช่วงเวลาที่เร่งด่วนทำให้ประชาชนที่เดินทางเข้ามายังจังหวัดภูเก็ตไม่ได้รับความสะดวกนายภัคพงศ์กล่าวต่อไปว่าเพื่อเป็นการลดปัญหาดังกล่าวและเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนทางคณะกรรมการควบคุมโรคจังหวัดภูเก็ตจึงได้มีการหารือในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวโดยได้มีการหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการดูแลแอปพลิเคชันทั้งหมดเพื่อให้สามารถเชื่อมต่อข้อมูลกันได้โดยใช้เพียงแอปพลิเคชันเดียวและให้มีการแก้ปัญหาในเรื่องของการสะสมของรถที่บริเวณหน้าด่านตรวจท่าฉัตรไชยเพื่อลดปัญหาการจราจรติดขัดโดยให้หน่วยงานที่ดูแลแอปพลิเคชันต่างๆไปหารือเพื่อหาแนวทางและข้อสรุปให้แล้วเสร็จภายใน 3 วันหลังจากนั้นให้นำข้อสรุปเสนอต่อที่ประชุมพิจารณาอีกครั้งทั้งนี้การหารือดังกล่าวเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่เดินทางเข้ามายังจังหวัดภูเก็ตแต่ก็ขอให้ประชาชนได้ทำตามมาตรการควบคุมโรคที่ทางราชการกำหนดโดยเคร่งครัดห้ามไม่ให้การ์ดตกโดยเด็ดขาดสำหรับด่านตรวจท่าฉัตรไชยถือเป็นทางเข้าออกทางบกของจังหวัดภูเก็ตจึงต้องมีมาตรการต่างๆทั้งในเรื่องของการป้องกันอาชญากรรมเช่นการลักลอบนำยาเสพติดเข้ามาในพื้นที่และสิ่งผิดกฎหมายอื่นๆทางเจ้าหน้าที่จึงต้องมีการวางมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัดเพื่อเป็นการป้องกันการกระทำผิดกฎหมายและถือเป็นด่านคัดกรองโรคเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 โดยในวันนี้จังหวัดภูเก็ตไม่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่มาแล้ว 18 วัน
Audio Jungle. Audio Jungle.